ครับ จะพามาชมตัวที่ทุกท่านรอคอยเนาะ โอเคเป็น CP17L เป็นรถวิจิตรหรือว่า10ล้อนะครับ เป็น10ล้อนะครับ10ล้อ กระจกเนี่ยก็จะเป็นสเปคของเขานะครับเหมือนก้านญี่ปุ่นเนาะแต่ก็ความใหญ่เนี่ยจะเท่ากับหัวลากทั้งหมดนะครับอัตราการมองเห็นก็เหมือนหัวลากทั้งหมดเลยนะครับแต่แค่ว่ามันเป็นตัว ก้านนี้นะครับ ก้านเหล็ก สวยนะครับ เอาแต่ผมอยากได้เหมือนกันเนี่ยอยากได้เหมือนกันเลยเนี่ยตัวเนี้ย เกียร์ออปติครูสนะครับก้านเกียร์เป็นก้านเกียร์เป็นไอเสียนะครับ ตัวนี้ มี trailer brake นะครับเบรกมือนะครับมีฮิวโฮนะครับ10ล้อมีฮิวโฮด้วยนะธรรมดาที่ไหนอ่ะ โอ้ แหมแค่นี้ก็น่าขับแล้วนะครับ รถมันไม่ได้ตั้งเซตอะไรนะครับมันเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับถ่ายเป็นแฟนคลับสแกนเนียเนี่ยดูนะครับ เสียงยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ สองเพลาสองแก๊ก ยิงเพลากลางยิงเพลาข้าง ต้องไปโฟกัสโทษที เอาละแอร์ออกแล้วปิดประตูสิครับ อันนี้มันจะไม่ลงอัตโนมัตินะมันจะเป็นไฟฟ้าแบบ manual นะครับอันนี้ก็ล็อกทั้งสองฝั่งเลยนะครับเป็น manual หมดเลยนะครับ ส่วนนี้ ไม่ลง auto นะครับมันขึ้นลงธรรมดานะครับก็เป็น option ทั่วๆไปนะครับสำหรับ10ล้อเราก็สำหรับเหมาะแล้วนะครับ กระจกก็เป็นก้านมองเห็นได้ชัดครับ กุญแจ2ดอกธรรมดานะครับ ส่วนที่นอนของ 17L พับอยู่นะครับมันล็อกพับอยู่ ลิ้นชักนะครับ โอ้ขนาดนี้ผมก็ยังอยู่ได้สบายเลยนะครับเนี่ย 17L นะ นี่มีที่ห้อยนะครับมีที่ห้อยเสื้อนะครับห้อยแขวนนะครับ สองฝั่งเลยนะครับเหมือน XT ถ้าเป็น XT จะมีตัวล่างตัว ใส่อุปกรณ์นะครับถ้าเอาที่นอนไม่เอาที่นอนก็เป็น แล้วแต่สเปคแต่ออปชั่นแล้วแต่เราจะสั่งนะครับเป็นในเนี้ย2อันก็ได้ครับตัวรางเหล็กเนี่ย โหช่องเก็บของก็ใหญ่แล้ว เร่งแอร์หน่อย ไงเสียงแอร์เป็นเลยนะครับ สวยอยู่สวย ก็ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับไฟหรี่ไฟหน้านะครับ โอ้อยากขับมันก็อยากได้เหมือนกันเนี่ย โห น่าขับว่ะ <laughs> นี่แหละเอามาให้เป็นแฟนดูเนาะให้เป็นแฟนดู จ้ะ พามาดูภายนอก ถังน้ำมันอยู่ที่300ลิตรครับ มันก็เพิ่มได้สั่งได้เลยเพิ่มตังเอานะครับ อันนี้เป็นดอกข้าวโพดนะครับ นี่แหละครับดิจิต10 ล้อ CP17L P360 มีกันโคลงด้วยนะครับกันโคลงด้วยโอ้โหเนี่ยเบลเลอร์เลย คันนี้จะเป็นของใคร จะเป็นแบบไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อวิ่งอะไรนะครับ โอ้มีฝั่งนี้นะครับ ส่วนเบาะผู้โดยสารก็เป็นเบาะสปริงนะครับเบาะสปริง ก็ถือว่าโอ้โหก็ให้เยอะนะ ถ้าลอง ก็ถือว่าให้เยอะนะครับ หล่อเว้ย โอ้โหตัวนี้ก็หล่อแล้ว โอ้โหป้ายแปะ บนเรือนะครับ อ๋อกองอยู่ข้างหลังใช่ลืมให้ดู กองอยู่ข้างหลัง นี่นะครับสบายลุยได้เลยครับ นี่อยู่ข้างหลังสบายใจเลย เดี๋ยวไปดับเครื่องก่อน เอาละ ลืมบอกไปข้างบนมีซันรูฟนั่นน่ะแต่ว่ามันปิดนะมันปิดอยู่ และนี่แหละครับ 17L นะครับ 17L จริงๆหล่อจริงๆเลยครับคันนี้